เอาครับนี่ครับเลือกไม้ไผ่ที่จะทำ ข้าวหลามนะครับนะ นี่ก็เป็นไม้ไผ่อีกชนิดหนึ่งนะครับผม บ้านเราเรียกว่าบ้าน ทางเหนือเขาเรียกว่าไม้ข้าวหลามนะ หรือว่าไม้เฮี้ยนะฮะนะครับนะ ถ้าทำไมไม่เอาไม้อย่างอื่นครับเวลาไม้อย่างอื่นมันจะเปลือกหนานะครับแต่ไม้เฮี้ยนี่คือมันจะ เปลือกบาง มันจะมี ใย ที่สำหรับทำให้ข้าวหลามมันติดกันนะครับ ก็ไม่ยากนะครับเอาเอาไปอีกหน่อยลูก เอาลงมาดังเออบนบนเอาเอาบนนู่นเลย อืมเออ แบบนั้นก็ได้ เออ เออ ระวังนะเออนี่ครับ นี่การทำไม้ข้าวหลามนี่นี่ครูพีนะฮะลากลากมาส่งมาตรงนี้นะจะใกล้กว่าลูก
ไอ้เก้งไก่ส่งไปฝั่งนี้ก็ได้
เออใกล้ๆฝั่งนี้ใกล้ๆ
อ่านะไปตรงนั้นก็ไปตรงนั้นเลย
เออลูกเออฝั่งนั้น เอาละ
ส่งไปตรงไหนก็ได้ก็เลยที่สามารถยื่นไปฝั่งนี้ได้เออตรงนั้น
กะเหลไปฝั่งเลยเออนั่นแหละยื่นไปตรงนั้นก็ได้ลูกเออ
ตรงนั้นเป็นรูก็ไป
ส่งไปเลยรู้ไปเออนี่นะ ก็จะลำบากหน่อยนะครับนะ
แต่อย่าไปข้ามนะ
เวลาใครไปซื้อแล้วก็อย่าต่อแม่ค้านะครับนะกว่าที่จะเป็นข้าวหลามได้นะ
ก็เลยฝั่งนี้อีกอันนึงใช่ไหม
นะเออเอาอีกอันหนึ่งเออนั่นสวยนั่นสวย
ตรงนั้นอีกตัว ตัวนั้นนี่ตันนี่ล้มไปฝั่งนู้นเลย
เออเออ
ก็ไม่ล้มอ่ะเพราะมันมีไม้ขวางอยู่ไม่เป็นไรตันแล้วค่อยลากมา
อืม ตัดเออนั่นแหละ โอ้โหสวยมากแล้วลำนั้นสวยมากนะครับนะ ส่งชุดโลดเลย ไม้ไผ่ชนิดนี้เราเขาจะต้อง ถ้าไปปลูกในสวนก็ต้องปลูกในที่ทึบนะครับถ้าไม่ปลูกในที่ทึบเนี่ยมันจะทำให้หนึ่งลำมันจะ เล็ก นะครับแล้วมันจะไม่กลวงข้างในนะครับนะนี่ เทคนิคในการปลูกนะไม้ข้าวหลามหรือไม้เฮี้ยนะฮะ ระวังนะเออได้ลูก ได้ละหลุดละ นี่ได้หลายลำ เรามาระวังหน่อย อืมงั้นว่าเอาละลูก บางคนว่าทำอะไรอยู่นะครับ ไม้ข้าวหลาม ลากไปเลยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันติดตัวนี้ลูก ติดไม้ไผ่ เล็กเนี่ยตัดดูดิเออ ลากตัวนี้ก่อน
เหยียบไปตอนนั้นลงเลย
เออนั่นแหละ มันกระดก
ลากไปทางเขาคุณเจ้า
เออเออลากมาด้านนี้ลูก มาดูด้านนี้ก่อนนะนี่อีกที่หนึ่งครับนะนะกำลังลากออกจากลำลูกเอ็นเอ็นมานี่ลูกเอ็นมานี่ลูก เออนี่แหละ นี่นักเรียน
ไหลลงไป
เออเออลากเออ
ไปมันยังยาวอยู่ไป
ได้ ดันมาด้านนี้มากๆเลยลูกดันมาดันดันมาเนี่ย ฮะเราเราเราตัดเป็นท่อนๆก่อนก็ได้เดี๋ยวพอมัน
ครับ
เออ
เดี๋ยวยาวๆมันจะได้ดันออกไปฝั่งนู้นได้ เอออย่างนั้นเอาละกันไก
เอาตรงนี้ก็ได้ตรงไหน เอานี่นี่แหละเออนะ เออบนบนบนนี่หน่อยเออเออเออนั่นน่ะเออ ลำเล็กมันอร่อยนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับสอดไปฝั่งนี้เลยคุณแก
<laughs> บางคนชอบลำใหญ่ๆไม่ใช่นะเวลา ทานกินข้าวหลามต้องเลือกกระบอกเล็กๆนะฮะเวลา กินมันจะอร่อย นะ สุกง่าย
ไปย้ายย้ายข้างด้านหลังมามาฝั่งนี้
ขออภัยด้วยนะฮะเอาเอาเลยเออส่งไประวังนะส่งไป
นะ
ลูกลูกส่งไปก่อนระวังเออ เอานี่ยื่นไปก่อนลูกเอานี่ยื่นไปก่อน เออ ก็เอามอเตอร์ไซค์มาอีกทอดหนึ่งครับรถผม
ไว้ตรงนั้นแหละพอละมึงแก
อยู่ด้านนอก มาพอแล้วลูกพอแล้วเออเนี่ยรับมา
แค่นั้น
เอาลำสวยๆ มาต้องมาเอาให้คุ้มนะพี่
อืม
ถ้างั้นตาโอ้โหคูเสียวเหลือเกิน โอ้โห
ไม่ต้องไว้ใจไว้ใจเกรียงไกรแล้วครับไว้ใจเกรียงไกรได้เลยถ้าไอ้ดาวีถ้าถ้าไอ้ดาวีมาแพ้แล้ว
โอ้โห บอกให้ล้มล้มทางขวามือได้อย่าให้ล้มลงทางซ้ายมือถ้าล้มทางซ้ายมือก็โน่นแหละ
อืมวันหลังให้มากับไอ้ดำดีกว่าเสียวดี <laughs> วันหลังให้ดำขับรถซ้อนคุณดวงแก้วมาดีกว่า ถ้าตรงนี้หมดแล้วเดี๋ยวไปเอาฝั่งนู้นก็ได้ครับ
เดี๋ยว หมดแล้วเนาะ
ครับฝั่งนี้น่าจะหมดแล้วเหลือแต่
เอาครับตรงนี้แค่นี้ก่อนนะครับนะเราขึ้นตรงนั้นเลยก็ได้ไหม
โอเคเออสองคนนั้นขึ้นฝั่งนู้นเลย
เอานะครับเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวขั้นตอนที่สองนะครับเราจะเฉาะเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็บรรทุกเข้าไป แล้วหลังจากนั้นวันเย็นนี้จะดู การกรอกข้าวหลามและเผาข้าวหลามว่า มันจะอร่อยอร่อยขนาดไหนนะครับรอติดตามอีกสักครู่นะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวผมไปเอาไม้ข้าวหลามก่อน เอา อันนี้ก็ได้นี่พี่
อันนั้นสั้นแล้วครับเมื่อกี้มันโดนแมงเจาะแล้วฮะ
อ๋อ นี่เขาบอกว่าโดนแมงเจาะเนี่ย เอา ทางลำบากนะครับเอาโอ้ย อุ้ยอุ้ย รองเท้าไปโอ้โห นี่หา ไม้ข้าวหลาม ลำบากเหมือนกันนะครับกว่าจะได้ ลากไปเลยเดี๋ยวครูลากนี้ไป เออสุดยอดนะครับ นี่สินี่ผมก็ได้หนึ่งลำนะฮะ ไปละ อ่ะไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดเดี๋ยวครูจะลองดูให้ตัดง่ายๆเราไม่ต้องไม่หนักด้วยเอาไปโอ้ย ก่อนลูก อ่า ได้ละได้ ทุกคนเสียเหรอ
อันนั้นเอาวันวันนั้นที่ผมมาตัดแล้วฮะอันเก่า
อ๋อมันไม่ดีแล้วเหรอ
ครับ
อ้าวละ ได้กี่ลำเลยอ้าว แค่นี้ก่อนนะครับ